สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม สาม เล่มสองเนาะอยู่ที่บทที่สองเรื่องของวงกลมครับแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมนะข้อหกครับ สัญลักษณ์ตัวนี้คือเขาอนุญาตให้เราใช้เครื่องคิดเลขได้นะ เขาบอกว่าดาวเทียมครับดวงหนึ่งครับอยู่ห่างจากผิวโลกตัวนี้ครับ สองหมื่นสองพันสามร้อย ไมล์สามารถส่งสัญญาณไปครอบคลุมนะครับพื้นที่หนึ่งในสามของพื้นที่ผิวโลก นะครับ อยากทราบว่าสถานีรับสัญญาณ ที่อยู่ไกลจากดาวเทียมดวงนี้ มากที่สุดนะครับสามารถรับสัญญาณได้ จะอยู่ห่างจากดาวเทียม กี่ไมล์ นะครับ เมื่อทราบว่าระยะผิวโลกถึงจุดศูนย์กลาง ของโลกลึกไป สี่พัน ไมล์อันนี้น่าจะเป็นรัศมีของโลก ที่ไปหาแกนโลกครับเนี่ยตรงนี้เป็นแกนโลก สี่พัน ไมล์เนื่องจากดาวเทียมอยู่ไกลจากโลกมาก ให้ถือว่าความสูงของสถานีรับสัญญาณเป็นศูนย์อ่านะ ตอนนี้คือเขาให้หาอะไรครับ เขาให้หาสถานีเนี่ยนะรับสัญญาณที่อยู่บนบนผิวโลกตรงเนี้ย นะว่ามันเป็นเท่าไหร่อันนี้คือดาวเทียมที่ส่งมานะครับ นี่ปึ๊บถ้าเราดูจากรูปนี้เลยนะครับ ครูให้จุด O ต้องใช้สีแดงอ่ะให้จุด O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางครับ นะให้ O เนี่ยเป็นแทนแบบจุดศูนย์กลางของโลกเลย จุดศูนย์กลางของโลกอ่ะตรงนี้ให้เป็นจุด O นะ อืม นะครับให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของโลก แล้วทีนี้ครับ สถานีมันอยู่ตรงไหน สถานีนะครับรับสัญญาณมันก็จะอยู่บนผิวโลก เนี่ยรับสัญญาณอยู่ไกลจากดาวเทียมตรงนี้มาก อยู่ห่างจากดาวเทียมกี่ไมล์นี่คือคำถาม นี่ กี่ไมล์นะครับ สัญญาณรับจะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ โอเคไหม มันรับมันรับได้สองที่นี่รับได้ไกลสุดนี่อยู่ตรงนี้นะครับรับได้ไกลสุดเท่าไหร่ นี่ไงส่งสัญญาณมาได้ไกลสุดก็ต้องเฉียดเฉียดถ้าตรงนี้ใกล้ ใกล้สุดนี่ไกลๆก็ต้องเฉียดเฉียดสองข้างนี้ นะครับนะ ก็ให้ตรงนี้เป็น A แล้วกัน ให้ตรงนี้เป็น B และให้ตรงนี้เป็น C นะครับ ถ้าเราใช้เรื่องวงกลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราจะหาด้านนี้ถูกต้องไหม เนี่ยเราจะหาด้านนี้ เพราะว่าเนี่ยส่งสัญญาณเนี่ยรูปนี้กับรูปนี้คล้ายกันอยู่แล้วนะครับ เราลากรูปนี้ครับลากรูปนี้ลงมาปึ๊บถึงตรงนี้ นี่ นะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้ก็คือ รัศมีของวงกลม นะรัศมีของจากผิวพื้นโลกอะไปยังที่จุดศูนย์กลางของโลกอันนี้สี่ร้อย ขอโทษ สี่พัน ไมล์ นะตรงนี้ก็เช่นกันเนี่ย ตรงนี้ถึงตรงเนี้ยอันนี้ก็ สี่พัน ไมล์นะ เนี่ยตรงนี้ก็ สี่พัน นะครับแต่ตรงนี้จากไปตรงนี้เท่ากับ สองหมื่นสองพันสามร้อย นะ ตรงนี้มุมฉากแน่นอน นิยามเส้นสัมผัสกับวงกลม กับจุดศูนย์กลาง ตั้งฉาก นั้นแสดงว่าข้อนี้เราหาอะไรได้แล้วครับเราหา เอ ซี ได้แล้ว อ่าเราหา เอ ซี ได้แล้วข้อนี้นะ เราก็จะมาเขียนเพิ่มเติมนิดหน่อยครับว่าเรากำหนดอะไรให้เป็นอะไรครับ นะเราให้อะไรครับข้อนี้ ให้ครับ ให้ O เป็น จุดศูนย์กลาง นี่ให้ O เป็นจุดศูนย์กลาง นะให้ แล้วก็ B และ C ครับ เป็น สถานีครับ เป็นสถานี รับสัญญาณครับ รับสัญญาณ เอานี้แล้วกัน นะ ตัวนี้นะเป็นสถานีรับสัญญาณที่อยู่ไกลที่สุดนี่ไงได้ตัวนี้ออกมา สังเกตครับทีนี้นี่สังเกตสามเหลี่ยมรูปนี้ A O C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ มุม A นะ A C O นี่ A C O เนี่ยมุมนี้เท่ากับเก้าสิบองศา อันนี้นิยามของอะไรครับเส้นสัมผัสนะครับ อืม นี่เส้นสัมผัสกลางเก้าสิบองศา เมื่อเป็นมุมเก้าสิบองศาครับจะได้ครับจะได้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ นะจะได้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส พีทาโกรัสว่าไงเอ่ย นะ พีทาโกรัสว่าไง พีทาโกรัสบอกด้านที่ยาวที่สุด นะครับด้านไหนยาวที่สุด ด้านนี้ยาวสุดด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากก็คืออะไรครับ เอ โอ เขียนตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอ โอ กำลังสองจะเท่ากับ เอ ซี กำลังสองบวก โอ ซี ยกกำลังสอง เอ โอ ยาวเท่าไหร่ครับ เอ โอ ก็คือตัวนี้ครับบวกกับ สี่พัน ถูกต้องไหมนี่นี่ไง เอ โอ อันนี้จากผิวโลกนะครับใช่ไหมดาวเทียมหนึ่งอยู่ห่างจากผิวโลกนี่ไงเจาะเข้ามาอีกอีก สี่พัน บวกกันเป็นเท่าไหร่ครับตัวนี้มันแสดงว่า เอ โอ ครับ เอ โอ จะเป็น สองหมื่นสองพันสามร้อย ครับบวกกับอีก สี่พัน ครับแล้วก็กำลังสองจะเท่ากับ เอ ซี กำลังสองบวกกับ สี่พัน ยกกำลังสองอืมตัวนี้อันนี้ครับบวกกันได้อะไรบวกกันได้สองหกสามศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็กำลังสองย้ายตัวนี้มาลบครับย้าย สี่พัน มาลบ สี่พันกำลังสองก็เท่ากับ เอ ซี กำลังสองได้ตัวนี้นะครับขออนุญาตเขียน เอ ซี ไว้ขวามือเคลียร์ตัวนี้ก่อนก้อนนี้ได้อะไรไปใช้เครื่องคิดเลขได้ครับนะอ่ะเดี๋ยวพาไปใช้เครื่องคิดเลขคิดพร้อมกันนี่แหละแล้วนะไม่มีเน็ตแป๊บนึงนะอ่ะอ่ะได้ตัวนี้เห็นไหมสองหกสามศูนย์ศูนย์กำลังสองกำลังสองได้ไหมเอ่ยไม่ได้ไม่ได้นะครับเอาใหม่สองหกสามศูนย์ศูนย์นะครับคูณสองหกสามศูนย์ศูนย์ได้ตัวนี้ครับนะได้เยอะไหมได้เยอะนะเนี่ยหรือเราจะใช้สูตรผลต่างก็ได้ตัวนี้นี่ถ้าเราสังเกตว่ามันเยอะเราอาจจะใช้สูตรผลต่างก็ได้เห็นไหมมันอยู่ในหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเราใช้สูตรผลต่างก็ได้ถ้าสูตรผลต่างจะได้ตัวนี้สองหกสามศูนย์ศูนย์ลบสี่พันคูณกับอะไรครับอันนี้ย้ายหน่อยย้ายไม่พอขอโทษเขียนตัวนี้นะ เอ ซี ไว้ตรงนี้อันนี้ใช้สูตรผลต่างสองหกสามศูนย์ศูนย์บวกลบครับลบก่อนนะหน้าลบหลังแล้วก็หน้าบวกหลังใช้ได้สองหกสามศูนย์ศูนย์บวกสี่พันนี่ใช้ตัวนี้ได้อันนี้ลบกันเหลือสองสองสามศูนย์ศูนย์ก็คูณกับสามครับสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์ครับตัวนี้อืมก็จะได้ เอ ซี ยกกำลังสองได้ตัวนี้ เอ ซี เดียวก็ใส่รูทก็ได้ก็ได้มาก็จะได้ เอ ซี ครับประมาณน่าจะเป็นค่าประมาณเพราะต้องถอดรูทสองสองสามร้อยกับสามสิบสามร้อย สอง สอง สามร้อย คูณกับ สามสิบ สามร้อย นี่ เท่ากับนะครับได้ตัวนี้แล้วก็ถอดรูท ถอดรูท answer ทำไมว่า เท่ากับ อืม อืมเอาตัวนี้มา แล้วก็ถอดรูท รูทนะครับ แล้ว root answer ตัวนี้ นี่ได้ได้คำตอบ นี่ได้ตัวนี้ครับ ได้สองห้าเก้า ยี่ห้าเก้าเก้าสี่ ได้ยี่สิบ ห้า เก้าเก้าสี่ จุดอะไรเอ่ย จุดศูนย์สี่ ปัดนะครับ เหลือสองตำแหน่งพอจุด ศูนย์สี่ ไม่ อืม นี่ก็ตอบได้แหละตัวนี้ นะครับ เห็นไหม อาศัยคุณสมบัติของสามเหลี่ยมเข้ามาช่วยนิดนึงนะครับ ก็จะออกข้อหก แต่มันจะคิดเลขยากหน่อย นะครับ การคิดตรงนี้คิดได้หลายแบบ คิดก่อน คิดก่อนแล้วค่อยมาลบกันก็ได้ หรือคุณใช้สูตรผลต่างก็ได้ แล้วแต่เรานะครับผม โอเคนะ ไปดูต่อข้อเจ็ดครับ ลบนะ ข้อเจ็ดครับ เขาบอกว่าเครื่องหาศูนย์กลางครับ Center Finder ครับ นี่ Center Finder เครื่องหาศูนย์กลาง เครื่องมือช่างอย่างหนึ่งที่สามารถใช้เพื่อหาจุดศูนย์กลางของวัตถุที่มี หน้าตัดเป็นวงกลมครับ โดยผู้ใช้จะวางเครื่องหาจุดศูนย์กลางนี้แนบกับวัตถุดังกล่าวนี่เนี่ยจะเป็นสีเขียวๆนี่แหละ นะ แล้วลากเส้นตามแนวแบ่งครึ่งมุมที่ติดอยู่กับเครื่อง อืมนี่มั้งเนี่ยลากเส้นตามแนวเนี่ยปุ๊บน่าจะได้ตัวนี้ นะครับ จากนั้นหมุนเครื่องหาจุดศูนย์กลางแล้วทำเช่นเดิมอีก จะได้จุดตัด จุดหนึ่งซึ่งตัดกันจุดศูนย์กลางของหน้าตัดวงกลมชิ้นนี้นั้นอยากทราบว่าเพราะเหตุใดดังกล่าวจึงเป็นจุดศูนย์กลาง ของหน้าตัดของวงกลม ของวัตถุจงอธิบาย ก็คือเราสังเกตครับ นะ เราสังเกตอะไรครับ เราสังเกตง่ายๆคือเครื่องตัวเนี้ย เครื่องตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยววาดภาพประกอบครับ วาดภาพมันเป็นวงกลมใช่ไหมอันนี้หน้าตัดของของนี้ปุ๊บ เครื่องมันจะตั้งฉากแบบนี้ปุ๊บ นี่เครื่องมันจะตั้งฉาก เครื่องเครื่องมันจะตั้งฉากแบบนี้ นี่อ่ะลบตัวนี้ออกก่อนนะ นี่เครื่องจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเขาบอกว่าเมื่อทำแบบนี้เสร็จอะให้ลากจากจุดยอดอะครับลงมานี่ลากแบบนี้ จะมีอันนี้เครื่องนะสีน้ำเงินนี่คือเครื่อง เนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเส้นนี้คือเครื่องมัน อันนี้คือวัตถุ เขาบอกว่าให้เราลากแบบนี้ครับนี่ลากลากแบ่งครึ่งมุม แบ่งครึ่งด้วยนะอ่าเนี่ยแบ่งครึ่งมุมอย่างนี้หนึ่งเส้น นะ แล้วทีนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่ เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ ย้ายมุมเครื่องใหม่ครับให้ไปอยู่ตรงอื่นนะ เช่นอ่า ให้ไปอยู่อ่าอ่านี่อีกสีหนึ่งแล้วกันสีส้มย้ายเครื่องใหม่ให้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่อ่ะนี่ใช้สีนี้กับสีนี้นะเส้นนี้นะเส้นเดิมนี่อ่ะ นี่ใช้เส้นนี้นี่ นี่นะ เครื่องใหม่ของเราเป็นเครื่องสีส้มนี่ก็จะได้ตรงนี้ออกมา นี่ได้ตรงนี้ออกมานี่ นี่เขาก็ลากอีก ลากให้มันแบ่งครึ่งครับ ลากเราต้องแบ่งครึ่งนะ โอ้ย ลากเราไม่แบ่งครึ่งไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้องลาก อ่าประมาณนี้อ่านี่ นี่ครับลากแล้วแบ่งครึ่งตรงนี้ นะ จุดที่ได้ครับเราจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางครับนี่ เส้นที่เราลากจากเครื่องมือ เครื่องที่หนึ่งตัวนี้ ลากแบ่งครึ่ง เครื่องที่เปลี่ยนเครื่องมือใหม่เป็นเครื่องสีส้มหรือว่าเครื่องเดิมนั่นแหละแต่เปลี่ยนมุมใหม่แล้วก็ลากแบ่งครึ่งนี่จุดที่ได้คือจุดศูนย์กลางสาเหตุดังกล่าวที่เป็นจุดศูนย์กลางของหน้าตัดเพราะอะไรจงอธิบาย เราจำขั้นตอนการหา การหาแบบ จุดศูนย์กลางของสิ่งของได้ไหม ก็คือเราจะสร้างเส้นสัมผัสแล้วก็สร้างเส้นตั้งฉากออกมา เราจะสร้างเส้นสัมผัสและ ลากเส้นตั้งฉากออกไปถ้าตัดกันตรงไหนตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางอันนี้ก็เช่นกันครับนี่ถ้าลากตรงนี้มา เห็นไหม ตั้งฉากมันก็เป็นจุดศูนย์กลาง ปุ๊บลากนี้มาปุ๊บ ตั้งฉากก็เป็นลากตรงนี้มา เนี่ยเหล่านี้ต่างเป็นเส้นตั้งฉากหมดเลย งั้นจุดนี้เลยก็เป็นจุดศูนย์กลางครับ เห็นไหมได้ตัวนี้ นะเราก็อธิบายได้ว่าครับตัวนี้ นะตัวนี้จากรูปนะครับเราก็บอกว่าเนี่ยจากรูปเนี่ย นะจากรูปเนี่ย มันทำให้เกิดอะไรครับมันทำให้เกิดจุดสัมผัสกี่จุดจุดสัมผัสสองจุดเนี่ยนะเนี่ยจุดที่สองจุด จากรูปนะ เครื่องมือครับต้องพูดแบบนี้ เครื่องมือ นะครับ ทำให้ เกิด นะครับ จุดสัมผัสครับจุดสัมผัส สองจุด นะเนี่ยเครื่องมือนี่เครื่องมือตัวนี้ นะทำให้เกิดจุดสัมผัสสองจุดเนี่ย นะครับขาทั้งสองนั้นน่ะต่างทำมุมเก้าสิบองศา อืมนะ และนะ ขา ทั้งสองนะครับ ข้าง ต่างก็ ทำมุม เก้าสิบองศาครับ กับรัศมี ของวงกลม นี่ไง ขาทั้งสองข้างเนี่ย ที่จุดสัมผัสมันเนี่ยต่างทำ มุมเก้าสิบองศากับวงกลมนะครับตรงนี้ จึงเป็นนะครับจึงกล่าวได้ว่าจุดตรงนั้นน่ะทำเหมือนกันนี่แหละ นะครับดังนั้นครับ ดังนั้นนะครับ เส้นสองเส้นนะครับต่างผ่านจุดศูนย์กลางแล้วก็ตัดกันอ่ะเราจึงเรียกว่า ดังนั้นนะครับเส้น ตัวนี้นะ เส้น สองเส้นครับ ที่ ตั้งฉากแล้วกันนะ ตั้งฉากนะครับ ลาก ออกมา ตัดกันนะครับ ที่ จุดศูนย์กลาง อืมมันได้ตัวนี้นะตอบประมาณนี้ นะครับข้อนี้เป็นข้ออธิบายนะครับเฉยๆนะ ว่าเพราะอะไรอธิบายทฤษฎีนิดนึงนะครับได้ตัวนี้ออกมาเนาะ โอเคเนาะหน้านี้ก็สองข้อนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ